หนูตั้งตามสบายนะพี่เอื้อมไม่หนัก
ครับได้ครับ
นั่งตามสบาย เหล็กอีกด้านนึงก็ขูดได้เหมือนกัน ก็ดีนะว่าพี่ทำ YouTube หรือว่าบางคนทำช่อง YouTube เหมือนทำให้คนแบบ รู้จักดูแลเล็บเท้ามากขึ้น
ใช่ผมว่าพี่ทำไปอ่ะผมหน่อยผม เดี๋ยวมันก็ตามมาเองพี่วันนี้ผมก็ได้พี่จาก YouTube นะผมดูผมก็เลื่อนของผมไปเรื่อยเอ้า มาเจอตอนแรกผมเจอของฝรั่งก่อน เลื่อนไปเลื่อนมาแล้วเจอของคนไทยแล้วเข้าไปดู แล้วเข้าไปดูเรื่อยๆเรื่อยๆอ๋อมีตรงนี้นี่
บางคนจะดูไม่เป็นใต้คลิปอะ ว่าพี่อยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้พี่ก็ต้องคอยบอกเขาในคลิปมากกว่าผมว่านะ
อ๋อต้องคอยเวลาทำคลิปแล้วบอกว่า
ใช่
เบอร์โทรมันอยู่ใต้คลิปค่ะ
ใช่
ใต้คลิปขวามือลูกศรข้างล่าง บางคนก็จะถามตลอดร้านอยู่ไหนบางคนเขาไม่รู้ว่ามาดูยังไง
ไม่ผมว่าเจ้าเมื่อกี้ก็น่าจะมาจาก YouTube เหมือนกันนะผมว่านะ
ใช่เขาเป็นคนญี่ปุ่น เขาเป็นคนญี่ปุ่นแต่เขาอยู่เมืองไทยแล้วเขาก็กลัว เขาคิดว่าพี่อะ ต้องฉีดยาให้เขาพี่บอกว่าพี่ไม่ได้ฉีดยาคุณไม่ได้เจ็บแบบนั้นแต่ถ้าเกิดจะฉีดยาคุณก็ต้องไปหาหมอไปทำที่คลินิกหรือโรงพยาบาล เขาก็เลยเอาลูกน้องเข้ามาล่ำ
แต่น้องเขาเก่งว่า
เนาะเก่งเนาะ
เก่งครับคนเป็นล่ามมันไม่ต้องเหนื่อยเลย
เงินเดือนดีใช่ไหม
ใช่พี่เงินเดือนดี
ไม่เหนื่อยด้วยเนาะ
ไม่เหนื่อยเพราะว่า
คอยพูดตาม
ใช่คอยแปลเหนื่อยก็แค่แปลภาษาให้เขา ว่านะ
เขาเก่งด้วยนะน้องมันเมื่อกี้
อ๋อน่าจะเก่ง
สีเล็บชมพูละ กริป เหล็กตัวนี้ก็ขูดได้นะคะเหล็กงอ ลบเหลี่ยมได้ค่ะ ลบเหลี่ยมด้านข้าง นิดนึงหรอก เชื่อมขอเอาหนังก้อนออกนะ อยู่กับเรามานานมากดู เดี๋ยวก็ขุดหาสมบัติเลย โล่งไหม
โอ้ย
หนัง ที่อัดอยู่ซอกเล็บ
อื้อหือ
ทำหนังมันจะใช้ เวลาตัดมากกว่า มันไม่เหมือนตัดเล็บ ตัดเล็บก็แค่เอาเล็บออก เพียงแต่แผลเขาจะดูน่ากลัว อันนี้ที่พี่เอื้อมต้องตัดข้างเล็บก็เพราะว่าพี่เอื้อมจะต้องเอาพวกเศษสีดำๆขี้ดินของหนู หรือเป็นหนังตายออก แต่ว่าเวลาเราตัดเล็บทุกครั้งไม่ใช่ว่าเราจะต้องงัดเล็บอย่างนี้ทุกครั้งนะ
ครับ
ถ้าเราไม่ตัดข้างเล็บเข้าไปลึกอะค่ะ พวกเศษดินหรือขี้เล็บมันเราจะไม่มี หนูสังเกตอันนิ้วนี้แล้วกันเหมือนนิ้วเล็กเนี่ยนิ้วเนี้ยเห็นไหมหนูจะไม่มีสีดำเพราะหนูว่าไม่ตัดลึกแต่ถ้านิ้วนี้เป็นสีดำเพราะหนูตัดลึกเข้าไป สุดหล่อแป๊บแป๊บไหม
ไม่
เนี่ย
คืออะไร
รู้สึกแป๊บแป๊บป่ะ
ไม่
อือฮึ นิดนึงค่ะ หนังออก ดูหนัง โอเคเสร็จแล้ว